สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แสงกลางใจ รายการที่จะพาเรามาหยุดพัก และตั้งคำถามกับชีวิตกันอีกครั้ง เคยสังเกตไหมครับว่า ในแต่ละวันของเรา เราใช้เวลาไปกับการทำงานมากแค่ไหน เราตื่นเช้า รีบไปทำงาน กลับบ้านดึก ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่เราต้องทำ สิ่งที่เราเรียกว่า หน้าที่ จนบางครั้ง เราแทบจะไม่มีเวลาได้อยู่กับตัวเอง ไม่มีเวลาได้อยู่กับคนที่เรารัก และไม่มีเวลาได้ทำในสิ่งที่ใจเราปรารถนาจริงๆ แล้วเราจะรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดไฟ หรือรู้สึกว่าชีวิตมันเป็นเพียงการทำซ้ำไปซ้ำมาในทุกวัน ทำงาน กินข้าว นอน แล้วตื่นขึ้นมาทำแบบเดิมอีกครั้ง จนเกิดคำถามในใจว่า เราทำไปเพื่ออะไรกันนะ เรากำลังเดินไปทางไหน หรือเรากำลังหลงทางอยู่หรือเปล่า หัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ จึงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากเลยนะครับ นั่นก็คือคำถามที่ว่า ทุกวันนี้เราทำงานเพื่อมีชีวิต หรือแค่มีชีวิตเพื่อทำงาน คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องของการตัดสินว่าอะไรถูกหรือผิด และไม่ได้หมายความว่าการทำงานเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แต่เป็นการชวนให้เราได้หยุดและทบทวนดูว่า เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่นั้น มันพาเราไปสู่จุดที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า หรือเรากำลังใช้ชีวิตไปกับการตามหาความมั่นคง ที่เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ในวันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยความรู้สึกเหล่านี้ไปพร้อมกันครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจว่า สิ่งที่เราเรียกว่างานนั้น มันมีความหมายกับเราจริงๆ แล้วคืออะไร และอะไรคือสิ่งที่ผลักดันให้เราทำงานหนักขนาดนี้ ความอยากหรือความจำเป็น จากนั้นเราจะมาลองมองว่า เมื่อเราทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการแล้วทำไมเราถึงยังรู้สึกไม่เติมเต็ม ทำไมเราถึงรู้สึกเหนื่อย แล้วเราจะหาจุดสมดุลระหว่างการทำงานกับการใช้ชีวิตได้อย่างไร สุดท้ายเราจะมาลองหาคำตอบกันว่า เราจะใช้ชีวิตที่เหลือของเราอย่างไร ให้เราได้เป็นนายของชีวิต ไม่ใช่ทาสของงาน และจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย อย่างที่ใจเราปรารถนา โดยไม่ต้องรอให้ถึงวันที่เราเกษียณอายุการทำงาน ผมเชื่อว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่อยู่ในใจของหลายๆคนนะครับ และในวันนี้ผมจะไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายกับทุกคน แต่จะชวนให้ทุกคนได้ตั้งคำถามกับตัวเอง เพื่อให้เราได้ค้นพบคำตอบที่เป็นของตัวเองจริงๆ และหาทางที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขในทุกๆวัน เราจะมาลองหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับว่า อะไรคือเหตุผลจริงๆ ที่ทำให้เราต้องทำงานหนักขนาดนี้ และเราจะหาจุดสมดุลในชีวิตได้อย่างไร เคยไหมครับ ที่เรารู้สึกว่า เราต้องมีเงินเยอะๆ เราถึงจะรู้สึกมั่นคง เราต้องมีตำแหน่งสูงๆ เราถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เราต้องทำงานหนักกว่าคนอื่น เพื่อให้เราเป็นที่ยอมรับ ความรู้สึกเหล่านี้ มันเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนที่ผลักดันให้เราทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เราเหนื่อย และบางครั้งก็รู้สึกหมดไฟ ในทางธรรม ความรู้สึกแบบนี้ เกิดจากสิ่งที่เราเรียกว่า อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่แค่การยึดติดในสิ่งของนะครับ แต่รวมไปถึงการยึดติดในความคิด ในความรู้สึก และในตัวตนของเราด้วย เรายึดมั่นว่า เราต้องเป็นคนเก่ง เราต้องประสบความสำเร็จ เราต้องมีชีวิตที่ดี ซึ่งการยึดมั่นเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่มันเป็นเหมือนเงาที่ตามหลอกหลอนเราอยู่ตลอดเวลา ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับเรากำลังปีนภูเขา เราเชื่อว่า ถ้าเราปีนไปถึงยอด เราจะมีความสุข เราจะรู้สึกว่าเราทำสำเร็จแล้ว เราก็พยายามปีนต่อไปไม่หยุดหย่อน บางครั้งเราเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ก็ต้องกัดฟันปีนต่อไป เพราะเรายึดมั่นว่า ยอดเขานั้นคือคำตอบของความสุข แต่พอไปถึงยอดเขาแล้วจริงๆ เราก็พบว่า ยอดเขาที่เราปีนมาแสนไกล มันเป็นเพียงแค่ยอดเขา ไม่ได้มีอะไรวิเศษไปกว่านั้นเลย แล้วความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็คือ ความว่างเปล่า เรื่องราวคล้ายๆกันนี้ มีอยู่ในพุทธประวัติด้วยนะครับ ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้เปรียบเทียบชีวิตของปุถุชนที่ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่กับสิ่งต่างๆในโลก เหมือนกับชายคนหนึ่ง ที่มีก้อนหินอยู่เต็มกระเป๋า ทุกก้อนมีค่า แต่ก็หนักมาก ชายคนนั้นก็ยังคงแบกกระเป๋าที่เต็มไปด้วยหินต่อไป ทั้งที่เหนื่อยแทบขาดใจ เพราะเขาเชื่อว่า ถ้าเขามีหินเยอะๆ เขาจะมีชีวิตที่ดี แต่แล้วพระพุทธเจ้าก็สอนให้ชายคนนั้นได้เข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่กับการมีก้อนหินเยอะๆ แต่อยู่กับการที่ได้วางภาระเหล่านั้นลง และเดินได้อย่างอิสระ เรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่า เราต้องทิ้งทุกอย่างที่เรามีนะครับ แต่หมายความว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะวาง ความยึดมั่นถือมั่นลง ไม่ใช่การวางสิ่งของ แต่เป็นการวางความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกที่ว่า ฉันต้องมีสิ่งนี้ ฉันถึงจะมีความสุขลงไปต่างหากในชีวิตประจำวันของเรา ความยึดมั่นเหล่านี้ มันแสดงออกมาในหลายรูปแบบครับ อย่างเช่น เราอยากได้มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด เราก็ทำงานหนักเพื่อเก็บเงินซื้อมา เราก็มีความสุขที่ได้มันมา แต่พออีกเดือน อีกรุ่นก็ออกมาอีกแล้ว ความสุขที่เราเคยมีก็จางลงไป แล้วเราก็ต้องกลับไปทำงานหนัก เพื่อตามให้ทันอีกครั้ง หรืออย่างเรื่องหน้าที่การงาน เราอยากเป็นหัวหน้า เราก็ทุ่มเททุกอย่าง จนไม่มีเวลาส่วนตัว ไม่มีเวลาให้ครอบครัว เพราะเราเชื่อว่า ถ้าเราได้เป็นหัวหน้า ชีวิตเราจะดีขึ้น เราจะมีความสุข แต่พอเราได้ตำแหน่งแล้วจริงๆ เราก็พบว่า ความรับผิดชอบมันหนักขึ้น ความเครียดมันมากขึ้น แล้วเราก็ต้องวิ่งตามหาตำแหน่งที่สูงขึ้นไปอีก เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าเรายังไปได้อีก วงจรมันก็เป็นแบบนี้ไม่รู้จบ ความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละครับ ที่ทำให้เราต้องทำงานอย่างหนัก และทำให้เราเหนื่อยล้า จนบางครั้งเราก็ลืมไปว่า เราทำงานเพื่ออะไร เราลืมไปว่า จุดเริ่มต้นของชีวิตเราไม่ได้อยู่กับการทำงาน แต่เราทำงานเพื่อให้เราได้มีชีวิต แล้วเราจะทำอย่างไรกับความยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้ เราจะวางมันลงได้อย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่การเลิกทำงานนะครับ แต่เป็นการทำงานอย่างมีสติ ทำงานด้วยความเข้าใจว่า สิ่งที่เราทำนั้นไม่ใช่เพื่อการยึดติด แต่เพื่อการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ถ้าเราลองมองว่า งานที่เราทำในทุกวัน เป็นเพียงเครื่องมือที่จะช่วยให้เราได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้ดูแลคนที่เรารัก ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ความรู้สึกของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เราจะไม่ได้รู้สึกว่า เราต้องทำงานหนักเพื่อที่จะได้มีสิ่งของที่อยากได้ แต่เราจะรู้สึกว่า เราทำงานเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตที่มีความหมาย ในส่วนต่อไป เราจะมาเจาะลึกกันว่า แล้วเราจะทำงานอย่างมีสติได้อย่างไร เราจะหันกลับมามองคุณค่าที่แท้จริงของงานที่เราทำได้อย่างไร และเราจะหาจุดสมดุลระหว่างการทำงานกับการใช้ชีวิต เพื่อให้เราไม่หลงทางไปกับวงจรที่ไม่มีวันจบนี้ได้อย่างไร จากที่คุยกันไปในส่วนที่แล้วนะครับ เราได้เห็นแล้วว่า ความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ ที่ทำให้เราต้องทำงานหนักจนเกินพอดี และทำให้เราเหนื่อยล้าทางใจ แล้วคำถามก็คือ เราจะปล่อยความยึดมั่นเหล่านี้ได้อย่างไร เราจะทำอย่างไรให้เราไม่กลับไปเป็นทาสของงานอีก เราจะมาเจาะลึกในเรื่องนี้กันครับ ลองนึกถึงภาพนี้นะครับ เหมือนกับเรากำลังปั่นจักรยาน แล้วเราก็ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นเร็วบ้าง ช้าบ้าง แต่ในขณะที่เราปั่นอยู่นั้น เรากลับไม่เคยเงยหน้ามองทางเลย มัวแต่ก้มหน้าดูแต่แรงที่เหยียบไปที่บันได จนเราไม่รู้เลยว่า ทางข้างหน้าเป็นอย่างไร เรากำลังปั่นไปทางไหน นั่นแหละครับ คือการที่เราทำงานโดยขาดสติ การที่เราทำงานเพื่อทำโดยไม่ได้มองถึงเป้าหมายที่แท้จริงของมัน แล้วเราจะแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างไร เราจะเงยหน้าขึ้นมามองทางได้จริงหรือ คำตอบอยู่ที่การฝึกสติในการทำงานครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในทุกวัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร วิธีแรก ลองฝึกที่จะรับรู้ในขณะที่คุณกำลังทำงาน ลองหยุดเป็นระยะระยะ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันกำลังรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณกำลังพิมพ์งาน ก็แค่รับรู้ว่ากำลังพิมพ์ ถ้าคุณกำลังคุยโทรศัพท์ ก็แค่รับรู้ว่ากำลังคุย ไม่ต้องไปคิดต่อว่า งานนี้จะออกมาดีหรือไม่ดี แค่รับรู้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่คืออะไร การทำแบบนี้จะช่วยให้เราได้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และไม่หลงไปกับความคิดต่างๆ วิธีที่สอง ลองฝึกที่จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในแต่ละวันครับ ไม่ใช่แค่เป้าหมายที่จะทำยอดขายให้ได้เท่าไหร่ แต่เป็นเป้าหมายที่ช่วยให้เราได้ใกล้ชิดกับชีวิตที่เราอยากเป็นจริงๆ ลองถามตัวเองก่อนเริ่มงานในแต่ละวันว่า วันนี้ฉันจะทำงานเพื่ออะไร ถ้าคำตอบคือ เพื่อให้มีเงินใช้หนี้ ก็ให้รับรู้ตามนั้น ถ้าคำตอบคือ เพื่อจะได้เลี้ยงดูพ่อแม่ ก็ให้รับรู้ตามนั้น การที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของงานที่ทำ และทำให้เราไม่ได้แค่ทำงานไปวันๆ แต่มีคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับ ถ้าฉันลองทำตามที่ว่ามาแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกเหนื่อยเหมือนเดิม หรือยังรู้สึกไม่มีความสุขอยู่ดี ฉันต้องทำอย่างไร เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะการฝึกสติไม่ใช่การเสกความสุขให้เกิดขึ้นในทันที แต่มันเป็นเหมือนกับการที่เราค่อยๆ ปรับปรุงชีวิตของเราไปทีละน้อย ลองนึกภาพเหมือนกับการสร้างบ้านนะครับ เราไม่สามารถสร้างบ้านได้เสร็จภายในวันเดียว เราต้องค่อยๆ วางอิฐทีละก้อน ค่อยๆ ก่อกำแพงทีละด้าน แล้วในที่สุดเราก็จะได้บ้านที่แข็งแรงตามที่เราต้องการ จิตใจของเราก็เช่นกัน การฝึกสติในแต่ละวันก็เหมือนกับการวางอิฐทีละก้อน แรกๆอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกได้ถึงความสงบที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ อีกหนึ่งคำถามที่สำคัญก็คือ หลักธรรมเหล่านี้ใช้ได้จริงในโลกยุคปัจจุบันหรือไม่ โลกที่ต้องแข่งขัน โลกที่เราต้องทำงานอย่างรวดเร็ว คำตอบก็คือ ยิ่งอยู่ในโลกที่วุ่นวาย ยิ่งต้องฝึกสติครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณกำลังขับรถท่ามกลางการจราจรที่ติดขัด การมีสติจะช่วยให้คุณขับรถได้อย่างปลอดภัย ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ช่วยให้คุณไม่หงุดหงิดง่าย การทำงานก็เช่นกันครับ ถ้าคุณทำงานอย่างมีสติ คุณจะจัดการกับความกดดันได้ดีขึ้น คุณจะมองเห็นปัญหาได้อย่างเป็นกลาง และคุณจะหาทางออกได้สร้างสรรค์มากขึ้น สติจึงไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราช้าลง แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นต่างหาก แล้วถ้าเรายังรู้สึกว่า งานที่ทำในปัจจุบันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเลย ไม่ได้พาเราไปในทิศทางที่เราต้องการ เราจะทำอย่างไร คำถามนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ และเป็นคำถามที่ทุกคนต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชวนให้ทุกคนได้ลองคิดก็คือ ถ้าเราใช้เวลาถึง แปด ชั่วโมงต่อวัน ในการทำงานที่เราไม่มีความสุขเลย เรากำลังทำร้ายชีวิตของเราอยู่หรือไม่ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณลาออกทันทีนะครับ แต่หมายความว่าคุณอาจจะต้องลองกลับมาสำรวจดูว่า คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้งานที่คุณทำในแต่ละวัน เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่เพื่อทำงาน ในส่วนต่อไป เราจะมาดูกรณีศึกษาจากเรื่องจริงกันนะครับ เรื่องราวของคนที่ได้พบกับความหมายของการทำงาน และค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิต เมื่อพวกเขาได้เปลี่ยนมุมมองที่มีต่องาน และหันมาใช้ชีวิตอย่างมีสติ จากที่เราได้พูดคุยกันไปในส่วนที่แล้วนะครับ เราได้เห็นแล้วว่า การทำงานด้วยความยึดมั่นถือมั่น มันทำให้เราเหนื่อยล้าทางใจได้อย่างไร และการฝึกสติ จะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของงานที่ทำได้ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างที่น่าสนใจกันครับ เพื่อให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นว่า เรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเราอย่างไร มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของพ่อค้าคนหนึ่ง ที่มีแต่ความมุ่งมั่น เขาอยากมีทรัพย์สมบัติมากมาย เขาจึงทำงานหนักตลอดชีวิต ไม่เคยมีวันหยุด ไม่เคยมีเวลาให้ครอบครัว เพราะเขาเชื่อว่าถ้าเขาร่ำรวย เขาจะมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ล้มป่วย และนอนอยู่บนเตียงคนเดียว เขามองไปรอบๆ เห็นข้าวของมากมาย เห็นเงินทองที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิต แต่ก็ไม่มีใครอยู่ข้างๆเขาเลย ไม่มีแม้แต่ลูกหลานที่จะมาจับมือให้กำลังใจ เขาจึงได้ตระหนักว่า สิ่งที่เขาทำงานหนักเพื่อแลกมา ไม่ได้ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเลย แต่ในขณะที่เขาใกล้จะสิ้นใจ เขาก็ได้เห็นลูกจ้างคนหนึ่ง ที่ทำงานด้วยความสุข ทุกเช้า ลูกจ้างคนนั้นจะนำดอกไม้มาวางบนโต๊ะทำงาน และในตอนเย็นก็จะกลับบ้านไปใช้เวลากับครอบครัว ชายคนนั้นสงสัยว่า เหตุใดลูกจ้างคนนั้นจึงมีความสุขได้ ทั้งที่ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมาย ลูกจ้างคนนั้นจึงตอบว่า ข้าพเจ้าทำงานเพราะข้าพเจ้ามีความสุขที่ได้ทำงาน ข้าพเจ้าไม่ได้ทำงานเพื่อจะหาเงินให้ได้มากมาก แต่ข้าพเจ้าทำงานเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตที่ดี ข้าพเจ้าเชื่อว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้ครอบครอง แต่อยู่ที่การได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายต่างหาก เรื่องเล่านี้สอนอะไรเรานะครับ มันสอนเราว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่อยู่ที่การเราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกวัน ในโลกยุคปัจจุบัน เรื่องราวแบบนี้ก็เกิดขึ้นกับคนรอบตัวเรามากมายครับ ลองดูเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะครับ เขาเป็นคนทำงานเก่งมาก ได้รับเงินเดือนสูง แต่ทุกวันเขาจะบ่นว่าเหนื่อย บ่นว่าไม่มีความสุข เขาบอกว่าเขาอยากมีเงินเยอะๆ เพื่อได้ซื้อบ้าน ซื้อรถ แล้วจะได้สบาย แต่เขาก็ยังคงทำงานหนักต่อไป ไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกไม่พอ จนวันหนึ่ง เขาก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆของเขาได้ไม่มีเงินมากมายเท่าเขาเลย แต่พวกเขากลับมีความสุขมาก พวกเขานั่งคุยกัน หัวเราะกัน แล้วก็เล่าเรื่องต่างๆ ในชีวิตให้ฟัง เขาจึงได้ตระหนักว่า สิ่งที่เพื่อนๆของเขามี และทำให้พวกเขามีความสุข ไม่ใช่เงินทอง แต่คือความสัมพันธ์ คือมิตรภาพ และการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เขาจึงเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เขาไม่ได้เลิกทำงานนะครับ แต่เขาเริ่มทำงานอย่างมีสติมากขึ้น เขาเริ่มทำงานในแบบที่ไม่ต้องหักโหมจนเกินไป เขาเริ่มให้เวลากับครอบครัว ให้เวลากับเพื่อน และให้เวลากับตัวเอง แล้วเขาก็พบว่า การมีชีวิตที่ดีไม่ได้อยู่กับการทำงานหนัก แต่อยู่กับการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดในโลกยุคนี้ ก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบกับคนอื่นบนโลกออนไลน์ เราทำงานหนักเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีเหมือนคนที่เราเห็นในโซเชียลมีเดีย เราอยากมีรถสวยๆ อยากไปเที่ยวในที่หรูๆ เพื่อที่เราจะได้ถ่ายรูปมาโพสต์ แล้วรู้สึกว่าชีวิตเราก็ดีเหมือนกัน แต่ในความจริงแล้ว เราก็แค่ทำงานเพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีในโลกออนไลน์เท่านั้นเอง เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อที่จะได้ทำงาน และเรากำลังทำงานเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ไม่มีอยู่จริง การที่เราหมกมุ่นอยู่กับการเปรียบเทียบกับคนอื่น มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเลยนะครับ มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า ตัวเรายังไม่ดีพอ ชีวิตของเรายังไม่สมบูรณ์ แล้วเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก เพื่อที่จะไปถึงจุดที่เราคิดว่าดีกว่า คำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้ลองคิดก็คือ ถ้าเราเลิกวิ่งตามภาพลักษณ์ของคนอื่น แล้วหันกลับมาใช้ชีวิตในแบบของเราจริงๆ เราจะมีความสุขมากขึ้นหรือไม่ และในส่วนต่อไปเราจะมาสรุปกันนะครับว่า เราจะใช้ชีวิตของเราอย่างไร เพื่อให้เราไม่หลงทางไปกับวงจรที่ไม่มีวันจบนี้ และจะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็น จากการเดินทางที่เราได้ร่วมกันมาในวันนี้ ผมเชื่อว่าเราทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่า การที่เราต้องทำงานอย่างหนัก และต้องรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจอยู่เสมอ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะงาน แต่มันเกิดขึ้นเพราะความยึดมั่นถือมั่นของเราต่างหาก เราได้เรียนรู้ว่า การที่เราจะมีความสุขในชีวิตได้ ไม่ใช่การที่เราต้องมีทุกอย่าง แต่เป็นการที่เราได้เรียนรู้ที่จะพอ และได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบัน เราได้เห็นแล้วว่า การทำงานอย่างมีสติ การให้ความสำคัญกับคุณค่าที่แท้จริงของงาน และการไม่เปรียบเทียบชีวิตของเรากับคนอื่น เป็นหนทางที่จะช่วยให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ผมอยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่า การที่เรากลับมาทบทวนการใช้ชีวิตของเรา ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกทำงานนะครับ แต่เป็นการชวนให้เราได้กลับมาเป็นนายของชีวิตของเราเอง ให้งานเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะช่วยให้เราได้ใช้ชีวิต ไม่ใช่ให้งานมาเป็นเจ้าชีวิตของเรา ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เราอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือของเราในแบบที่เราอยากเป็นจริง ๆ หรือเปล่า หรือเราจะใช้ชีวิตของเราเพื่อที่จะได้ทำงานต่อไป ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบที่อยู่ในใจแล้วนะครับ และการเดินทางของเราก็ไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้นะครับ แต่เป็นการเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย อย่างที่ใจเราปรารถนา ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเดินทางค้นหาแสงสว่างนี้ไปพร้อมกันนะครับ หากเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ผมอยากชวนให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์และแชร์ podcast นี้เป็นธรรมทาน เพื่อแบ่งปัน พลังใจ ให้กับทุกคนที่คุณห่วงใย ขอให้ทุกคืนวันของคุณ เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสบายใจ และการตื่นรู้ในหัวใจเสมอครับ